เดี๋ยวเราจะไปคลุมดินให้ไม้ผลกันนะคะ เดี๋ยวก็จะแนะนำให้ดูทีละต้นนะคะ วันนี้วันละเล็กวันละน้อยไป เพราะว่าถ้าทำเยอะมากไปเดี๋ยวมันก็จะเหนื่อยค่ะ ทำวันละเล็กละน้อยก็พอ นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นละมุดสาลี่ยักษ์นะคะ อันนี้ปลูกได้ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปลูกแป๊บเดียวติดช่อดอกแล้วนะคะ กำลังติดช่อดอก แล้วช่อดอกตุมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูผลนะคะ นี่ค่ะ ผลของเขาจะเป็นลักษณะกลมๆนะคะ ถ้าละมุดสาลี่ยักษ์นะคะ เดี๋ยวถ้าตอนโตจะมาอัปเดตให้ชมอีกนะคะ ว่าลูกของเขาจะโตได้มากขนาดไหน นี่ค่ะ ติดช่อดอกเยอะมากๆเลยค่ะ เราต้องบำรุงต้นเขาให้แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หนาเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เศษฟางนะคะ เศษฟางเศษใบไม้แห้ง เว้นช่วงตรงโคนต้นไว้นิดนึงนะคะ เวลารดน้ำน้ำจะได้เข้าตรงช่วงโคนต้นเขาได้นะคะ ไม่ประชิดต้นเกินไปนะคะ นี่ค่ะ คุมไว้หนาๆแบบนี้เลยนะคะเศษใบไม้เศษอะไรก็ได้ค่ะ ผสมผสมกันแบบนี้หนาๆคุมไว้ ติดช่อดอก เกือบทุกกิ่งเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ต้นนี้มีความแข็งแรงมาก นี่ค่ะ ช่อดอกติดเต็มเลย แล้วก็คุม คุมดินให้เขาหนาๆนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จไปหนึ่งต้นแล้วนะคะ กับละมุดสาลี่ยักษ์ค่ะ